สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับพิธีและ Change Channel ครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ เราจะมีข่าวคราวของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ประกาศรายชื่อสาวไทยลุยศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ฮะ เอาล่ะนะฮะทุกๆคนนะครับ เราก็ได้ สิบห้า รายชื่อของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะที่จะไปลุยศึกคัดโอลิมปิกรอบคัดเลือกนะครับ ที่โปแลนด์ให้กับทุกคนได้ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกาศกันเมื่อคืนนี้เองนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวพี่ทินจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีใครบ้างเนาะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ โดยมีรายชื่อดังนี้นะฮะอ่ะมีใครบ้างเราลองไปดูกันนะครับเอ่อสำหรับตัวลิเบโร่นะครับ ก็คือปิยนุชแป้นน้อยนะครับ อายุ สามสิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ และก็อีกคนหนึ่งก็คือจิดาภานาหัวหนองครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ สำหรับตำแหน่ง Middle Blocker นะ หรือบอลกลางบอลเร็วนั่นเองนะครับ ก็ประกอบไปด้วยทัดดาวนึกแจ้งครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หัตถยาบำรุงสุขนะครับ อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ จรัสพรบรรดาศักดิ์อายุ สามสิบ ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แล้วก็วิมลรัตนพันธ์นะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งหัวเสาหรือ outside hitter นะครับ ก็ประกอบไปด้วยอัชราพรคงยศนะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชัชออนโมกศรีนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ศศิภาพรจันทรวิสูตรนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร แล้วก็วิภาวีสีทองนะครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร แล้วก็ตำแหน่ง Opposite Hitter หรือที่บ้านเราเขาเรียกกันตำแหน่งบีหลังนั่นแหละนะครับทุกคนก็ประกอบไปด้วยพิมพิชยากกรามนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ธนชาสุขสดนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะ ที่เซอร์ไพรส์หลายๆคนมากๆเลยนะฮะ ทุกคนนะฮะ ก็คือตำแหน่งเซตเตอร์นั่นเองครับ ตำแหน่งเซตเตอร์นะฮะ ประกอบไปด้วยใครบ้างครับ ตำแหน่งเซตเตอร์นะฮะ ประกอบไปด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะฮะก็คือพรพันธ์เกิดปราดครับอายุสามสิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรสิริมามานกิจนะครับอายุสามสิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรแล้วก็อีกคนหนึ่งที่หลายๆคนคงจะเซอร์ไพรส์ก็คือนุสราต้อมคำนั่นเองนะครับทุกคนอายุสามสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรนะครับก็หลายๆคนคงจะวางใจในตำแหน่งเซตเตอร์มากยิ่งขึ้นนะฮะจากที่เราก็เป็นห่วงกันอยู่ว่าเอ๊ะตำแหน่งเซตเตอร์ของของไทยเราเนี่ยถ้าพรพันธ์นะครับ เอ่อฟอร์มไม่ดีในวันนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะทุกคนบางทีนะการเล่นมันจะฟอร์มจะมาหรือไม่มานะฮะถ้าพรพันธ์ฟอร์มไม่มาในวันนั้นสิริมาจะแทนได้ไหมแต่นะครับในชิงแชมป์เอเชียนะทุกคนก็เห็นแล้วว่านะฮะสิริมามานกิจแล้วก็โมเมธนชาสุขสดนะครับเป็นตัวเปลี่ยนเกมเป็นตัวช่วยที่ทำให้ทีมไทยของเรานะฮะได้แชมป์เอเชีย มากๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสิริมานะครับผ่าน สิบ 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 เลยทีเดียวสำหรับแมตช์นั้นเนาะทุกๆคนนะฮะก็วางใจได้แล้วนะครับแต่ที่วางใจได้มากกว่านั้นไปอีกก็คือมีเซตเตอร์อย่างนุสราต้อมคำนะครับที่ปลายปีนี้นะฮะจะไปเล่น At least เอ่อ Unlimited นะครับวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกานะฮะทุกคนก็จะได้เจอนุสราในหมายเลขสิบสามเหมือนเดิมนะฮะก็ ทุกคนนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเรานะฮะนุสราต้อมคำกลับมาช่วยน้องๆแล้วนะครับ นุสราก็เป็นเหมือนกับ จิตวิญญาณของทีม ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะทุกคนนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทางนุสราต้อมคำแล้วก็พรพันธ์สิริมาทุกๆคนในทีมเลยนะครับที่ประกอบ ร่างสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็เชื่อว่านะฮะทางโค้ชนะก็คงจะ เลือกคัดสรรนะครับนักกีฬาที่ดีที่สุดแล้วล่ะนะครับเพื่อที่จะไปคัดโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับอ่ะขอบคุณภาพประกอบนะฮะเอ่อ ทาง Twitter นะฮะของเอ่อ Volley Boss ด้วยนะครับอาลานะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของทีมไทยที่จะไปคัดโอลิมปิกนะครับแล้วทีนี้นะฮะทุกคนนะครับทีนี้ ทีมไทยของเราจะเดินทางไปเมื่อไหร่ฮะทีมไทยของเราจะเดินทางไปเมื่อไหร่นะครับทุกๆคนนะฮะอ่ะขอเอ่อนอกจาก นอกจากที่จะ มี ทางด้านเอ่อ นักกีฬาแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทีมประกอบไปด้วยใครบ้างเราไปดูกันสักนิดนึงนะครับทุกคนเจ้าหน้าที่ทีมนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับคุณสมชายดอนไพโรจน์นะครับผู้จัดการทีมดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับชำนาญดอกไม้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวรรณาบัวแก้วนะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนธีรศักดิ์นาคประสงค์นะครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทิพรัตน์แก้วใสนักกายภาพบำบัดนะครับคุณหมอพิเชษฐ์เยี่ยมสิรินะฮะโอ้ยขอบคุณมากเลยที่คุณหมอไปเนาะเพราะว่าอย่างน้อยนะฮะเราจะได้เอ่อ มีคลิปดีๆจากคุณหมอนะครับให้กับพวกเราได้ดูด้วยนะครับเป็นอินไซต์เลยทีเดียวนะฮะเป็นแพทย์ประจำทีมนะคะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวประจำทีมก็คือคุณอโนมาทองมโนกูลนะครับจากช่องสามนั่นเองนะฮะ แล้วก็ทีมสนับสนุนวิทยาศาสตร์การกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับประกอบไปด้วยอาจารย์ถาวรกมุตศรีนะครับแล้วก็คุณสุจิตราขันสอน พัทรพิมลเพชรทองนะครับวันขวัญโพสโกนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ ผู้สนับสนุนหมายถึงว่าทีม support นะครับเจ้าหน้าที่ทีมแล้วก็สนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนาะแล้วทีนี้นะฮะทางทีมไทยของเรานะฮะจะเดินทางเมื่อไหร่นะครับ อ่ะมาดูกันอีกทีนึงนะฮะทีมสาวไทยน่าจะออกเดินทางวันที่สิบสองกันยายนนะครับด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ คิว อาร์ แปดสามเจ็ด เวลาตีสองสามสิบนะครับเวลาตีสองสามสิบของวันที่สิบสองนะฮะ ถึงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะแล้วก็ต่อเครื่องด้วยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เที่ยวบินที่ คิว อาร์ สองห้าเก้า นะครับเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีถึงกรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์นะเวลา สิบสามจุดหนึ่งห้า ตามเวลาท้องถิ่นนะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ แข่งขันระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับโดยทีมชาติไทยจะอยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับโปแลนด์เจ้าภาพโคลัมเบียเยอรมัน อิตาลีเกาหลีใต้สโลวาเนียและก็สหรัฐอเมริกาแชมป์โอลิมปิกนะฮะแชมป์โอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันนะทุกๆคนนะครับโปรแกรมการแข่งขันอ่ะโปรแกรมการแข่งขันวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ สิบหก กันยายนนะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะฮะไทยเจอกับเยอรมันนะครับแล้วก็วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด กันยายน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสหรัฐอเมริกาพบกับประเทศไทยนะแล้วก็ วันที่ สิบเก้า กันยายน สิบหก สิบเจ็ด พักหนึ่งวันไปแข่งอีกทีวันที่ สิบเก้า นะ เอ่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไทยพบกับอิตาลีแล้วก็วันที่ ยี่สิบ กันยายนไทยพบกับโปแลนด์ พักอีกหนึ่งวันนะครับไปแข่งวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ย ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับสโลวาเนีย แล้วก็ ยี่สิบสาม กันยายน ไทยพบกับเกาหลีใต้ แล้วก็ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีไทยพบกับโคลัมเบีย ว้าว คือมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ คือมันเป็นช่วง prime time อ่ะทุกคนนะฮะ คือมันเป็นช่วง prime time ของของเมืองไทยเลยเนาะ คือเราจะได้ชมแมตช์การแข่งขันนะฮะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ ทางช่อง Workpoint นะ ทางช่อง Workpoint นะฮะ Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม นะครับ ถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับทีมนักกีฬาของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ่อ ประกาศรายชื่อนะฮะ ทีมชาติไทยของเรานะครับ ลุยศึกคัดโอลิมปิกรอบคัดเลือก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเราเยอะๆครับ